ครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงกว่าครับ มีภารกิจนะครับผมรับผู้ป่วยนะครับ จากแพทย์รังสิตนะครับ มาส่งหมู่บ้านเรือนสุขสองครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับผู้ป่วย เป็นใครครับ ครับตอนนี้ก็ไปรับผู้ป่วยนะครับ จากแพทย์รังสิตส่งเรือนสุขสองนะครับผมตอนนี้กำลังเดินทางครับ ต่อให้ฉีดวัคซีนเซเนกาใช่ไหมอ่า ยังไงเราก็ต้องทำครับเพราะเป็นหน้าที่นะครับผมยังไงเจ้าหน้าที่เทศบาลพร้อมปฏิบัติงานอยู่แล้วครับผมต่อให้ผู้ป่วย นะครับ ต้องการความช่วยเหลือยังไง หรือประชาชนนะครับ ต้องการความช่วยเหลือยังไงเด็กเทศบาลยินดีต้อนรับใช้ครับ
ครับตอนนี้เราก็มารับผู้ป่วยนะครับที่แพทย์รังสิตนะครับผม
หรือว่าอะไรฮะพี่พี่ชาลีอ่ะ
ครับตอนนี้เรามาดูผู้ป่วยกันว่าเสร็จหรือยังครับห้องไตเทียมแพทย์รังสิต เนี่ยครับ ครับตอนนี้เราก็รับผู้ป่วยนะครับติดเตียงนะครับ ออกมาจากห้องไตเทียมนะครับผม รับผู้ป่วยขึ้นรถเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะไปส่งกันที่บ้านของ ประชาชนนะครับเจอกันครับผม ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านผู้ป่วยแล้วครับผม ก็เดี๋ยวผมขอทำภารกิจเอาผู้ป่วยเข้าบ้านก่อนนะครับผมเพราะว่า เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับต้องปิดคลิปก่อนครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็แนะนำผู้ป่วยนะครับส่งถึงบ้านเรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยว ขอเก็บความเรียบร้อยนิดนึงครับ
ครับเราก็ได้จบภารกิจนะครับ รับผู้ป่วยจาก แพทย์รังสิตนะครับ ส่งตามหมู่บ้านนะครับเรือนสุขหนึ่งนะครับผมยังไงผมกับอาจารย์ซาขอจบภารกิจแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ